แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ พวกเรา
ะ
แซ่
แซ่
แซ่บ
บพา
บพาซ่
พาซ่
ซ่า
า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน เอาล่ะ วันนี้นะคะ แจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นหม้อทอดนะคะ ไร้น้ำมัน ใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆ แบบนี้นะคะ สแกน QR code ตรงนี้ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยค่ะ
อืม
เอาล่ะ วันนี้ถ้าเราพูดถึงข้าวซอยเนี่ย เรารู้อยู่แล้วนะว่าหน้าตามันเป็นยังไง
อาใช่ค่ะ
เข้าประจำบ้านผมอยู่ในซอยก็ต้องเข้าซอยทุกครั้งแหละ
ใช่ไหม
คนละอัน
เอาอีกแล้วนะ
อ๋ออันนี้คนละอันอันนี้หมายถึงข้าวซอยที่เป็นอาหารเหนือ
เฮ้ย
เออแต่จะบอกว่าร้านนี้มันแปลกกับคุณผู้ชมค่ะ
เออ
ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ไทยแซ่บ
ข้าวซอยรูปแบบใหม่ไม่เหมือนใคร เชิญมาลิ้มลองกันที่ร้านสุขแต๊ซีฟู้ดจังหวัดพะเยา ร้านนี้เขานำข้าวซอย ซึ่งเป็นอาหารของทางภาคเหนือ มารังสรรค์เป็นเมนูใหม่ๆ ให้เข้ากับยุคสมัย อย่างคาโบนาร่าเส้นข้าวซอย ข้าวซอยชาบูหรือข้าวซอยหม้อไฟ ข้าวซอยผัดแซลมอน ข้าวซอยผัดกุ้งแม่น้ำเผาไซยักษ์ เมนูทานเล่นก็มีปอเปี๊ยะทอดไส้ปลาส้ม ส่วนเมนูข้าวซอยแบบดั้งเดิม ก็มีพร้อมเสิร์ฟ นอกจากนี้ทางร้านยังมีอาหารทะเลแบบสดๆ หนึ่งเดียวในจังหวัดพะเยา ขายในราคามิตรภาพ วันนี้ยกสารพัดเมนูข้าวซอย มาให้พิสูจน์ความอร่อยในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่นันครับเจ้าของร้านสุขแต๊ซีฟู้ดจังหวัดพะเยาครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ พี่นันค่ะต้องถามถึงจุดเด่นของร้านพี่นันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นข้าวซอยฟิวชั่นครับ เป็นข้าวซอยที่เป็นข้าวซอยแท้ๆของเหนือเลยครับ
อืมทำไมอยากรู้นิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงเอาข้าวซอยที่เป็นแบบต้นตำรับอะทำไมเราอยากมาทำให้มันเป็นฟิวชันล่ะคะพี่
อืม อืมครับ
ผมอยากยกระดับอาหารเหนืออาหารข้าวซอยเนี่ยเพื่อจะได้
อืม
ระดับ
เขาเรียกว่า
ที่ดีขึ้น
เนาะ เออเพราะปกติอาจจะขายได้ชามละ50-60
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่นี่เรามาเพิ่มมูลค่า
ใช่ครับ
อืม
ผมว่าเดี๋ยวเราไปพูดถึงตัวฟิวชั่นแต่เริ่มที่ original ให้เราก่อนได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
เออ
แน่นอนก็ต้องเป็นข้าวซอยไก่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่หน้าตาแบบนี้เลย
อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้าวซอยไก่ครับผมเราใช้
โอ้
น่องไก่เต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ให้ทั้งน่อง
ใช่ครับ
แล้วมีใส่อะไรเป็นเพิ่มไปด้วยเหรอครับอันนั้น เป็นเนื้อหมูเหรอฮะหรืออะไรฮะ
เนื้อหมูครับผม
อ๋อก็คือเราจะมีทั้งไก่แล้วก็หมู
อ๋อ
ใช่ครับ
เลือกได้
ใช่ครับ
แล้วพอเราเริ่มแบบคิดจะแบบเพิ่มเติมเข้าไป
อืม
เมนูต่อจากนี้คืออะไรอะคะพี่
ก็เป็นเมนูข้าวผัด เป็นเส้นผัดข้าวซอยครับผม
เป็นแบบแห้ง
เป็นแบบแห้งครับ
ฮะแบบแห้งเหรอครับ
อ๋อ
แบบแห้งครับผม
นี่
อุ้ย มันเกิดขึ้นมาเป็นไอเดียนี้ได้ไงฮะอยู่ดีก็คืออยากทำขึ้นมาเหรอฮะ
ใช่ครับก็มันจะเข้มข้นกว่าเดิมครับผม
อื
และ
ม
อ๋อ
รสชาติจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ
นี่บางคนอาจจะแบบว่าเอออยากลองอะไรแปลกใหม่ลองกินข้าวซอยแห้งดู
อ๋อ เออ
เนาะแล้วอันเห็นที่เมื่อกี้
ข้างๆกันนะฮะ
อันนี้คือเป็นเนื้อแล้วเปล่าคะพี่
เป็นเนื้อโคขุนของดอกคำใต้ของจังหวัดพะเยาของดีของจังหวัดพะเยาเลยครับ
โอ้โฮถ้าของดีขนาดนี้ก็ต้องชิมแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะ
รอมานาน
แล้วทำไมถึงใช้เลือกเป็นเนื้อดอกคำใต้ครับ
นี่
เพราะเป็นเนื้อที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยครับ
อืม
ทั้งประเทศไทยเนี่ยเขาส่งออกทั้งประเทศไทยเลยครับของดอกคำใต้เนี่ย
อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นการส่งออกแล้วก็เลยเราทำมาเป็นข้าวซอย
เนื้อโคขุน
มาผสมในข้าวโอ้เนื้อข้าวขุน
ใช่ครับ
แหมอยากทราบนะนิดนึงนะฮะพี่ก่อนที่พี่ผมจะบอกราคาประมาณเท่าไหร่
อันนี้89 บาทครับ
89 บาทจริงป่ะครับขนาด
อืม พี่ไม่แพง
จริงครับ
นี้เลยเหรอ
เลยอะ
ใช่ครับ
โหราคาดีมาก
เฮ้ยแล้ว
อ่ะพี่ฝนบอกเราหน่อยรสชาติเป็นยังไง
โอ้ ครั้งแรกที่ได้กินเนื้อโคขุนของทางพะเยา
เออ
ไม่แพ้เนื้อแบบ นอกเลยอะ
อืม
นุ่ม อร่อยแล้วพอมันมาอยู่ในข้าวซอยนะโอ้โฮมันซึมน้ำข้าวซอยเข้าไปอีกอะโอ้โฮดีมาก
สุดไหม สุดมากนะ
อืมต้องขอชามใหญ่อะหลังเสร็จรายการอะ
นะ
<chuckles>
<laughs> อันนี้89 บาทนะซึ่งให้เยอะมากเอาถัดมาแล้วกันครับผมเป็นแบบว่าซีฟู้ดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อทำไมเราถึงคิดเอาซีฟูดมาใส่ล่ะคะ
เป็นยังไงฮะ
พอดี
พี่
ร้านที่พะเยาเนี่ยไม่มีร้านซีฟูดครับเราก็เลยเอาซีฟูด
อืม
มา mix กับข้าวซอยครับ
เออ
เพิ่มมูลค่าครับ
แล้วเข้ากันไหมพี่
และเข้ากันมากครับ
อา
โอ้ผมถามนิดนึงไหมฮะด้วยความที่พะเยาก็อยู่ภาคเหนืออาหารซีฟู้ดก็จะไม่ได้แบบว่าตูมตามมากทำไมเลือกถึงแบบเอาซีฟู้ดจากที่ไหนมาครับ
ครับ จาก ภาคใต้ของพะเอยของประเทศไทยเลยครับภูเก็ตเลยครับ
ของประเทศไทยนี่เลยใช่ไหมฮะ
น่ะ
แสดงว่าสดแน่นอน
สดแน่นอนครับ
อาหารซีฟู้ดเราสดแน่นอน
เป็นๆเลยครับ
แหล่งของดี
มีอะไรบ้างนะฮะเนี่ย
มีทั้งแซลมอนมีทั้งปูมีทั้งกุ้งมังกร
ค่ะ อืม โอ้โฮ
โอ้โห จริงฮะ
ครับผม
ผมขอทราบราคาด้วยได้ไหมฮะประมาณเท่าไหร่ฮะ
อย่างแซลมอนข้าวซอยแซลมอนเท่าไร
เอออย่างแซลมอนก่อน
แซลมอน
คะพี่
แล้วข้าวซอยแซลมอนนี่129 บาทครับ
129โอ้ราคาก็ไม่แพงอีกด้วยอะ
ราคาก็ดีใช่แล้วเป็นกุ้งเหรอฮะแบบกุ้งล่ะ
เนาะ
กุ้งแม่น้ำ129เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
กุ้งแม่น้ำเลยนะได้ทั้งตัวด้วย
นะ เนอแต่คือถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงนะข้าวซอยแห้งกันซะส่วนใหญ่แต่ก็จะมีข้าวซอยน้ำที่เป็นคลาสสิกของเขาด้วยนะแต่ก็มีการใส่ซีฟู้ดลงไปใช่ไหมครับ
ดีดี อืม อา
ใช่ครับ
แต่ที่ผมแบบสะดุดตาที่สุดเลยร้อนถึงหน้าผมตอนนี้เลย
<chuckles>
<chuckles>
นี่คืออะไรครับทำไมเป็นเซตใหญ่ขนาดนี้
เราอยากให้ทุกคนชิมหลายๆอย่างครับเราก็เลยจัดเป็นเซตชาบูขึ้นมา
ชื่อว่าชาบู
อืม
ชาบูข้าวซอยครับ
อ๋อก็คือเป็นน้ำข้าวซอยนั่นแหละ
ชาบูข้าวซอย
ครับผม
แต่ว่าเครื่องเนี่ยทำไมเราให้เยอะเบอร์นี้เลยใช่ไหมพี่
อ๋อ
เราอยากให้ทุกคนกินทุกๆอย่างของร้านเราครับ
โอ้โฮมีครบเลยอะเอา
อืม
ใช่ครับ
ทั้ง
มีอะไรบ้างนี่หนูฮะ
ไก่เนื้อทะเลโอ้โฮ
มี ทะเลทุกอย่างครับ
โอ้แล้วเส้นก็มีแบบกรอบกับแบบที่เป็นข้าวซอยปกติด้วย
ใช่ครับ
อืม
นะ ถือว่าเมนูหลากหลายแล้วก็แปลกตามากจริง
อยากรู้ราคานิดหนึ่งเซตใหญ่ๆอย่างงี้เท่าไรคะพี่
อืม
349ครับผม
ป๊อปปี้ราคาดีมากเลยอะ
ประมาณ3คนถึง2คนอิ่มนะแบบนี้
ใช
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะราคา
่
ใช่ครับ
ดีมากแล้วเป็นหม้อไฟแบบเป็นข้าวซอยผมว่ามันแปลกเพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันนะครับผมอ้าวถัดมาทางฝั่งนี้บ้างมีเมนูที่น่าสนใจอีกเยอะเลย
อืม อืม
ครับ
อันนี้คือเริ่มจากข้าวผัดก่อนก็ได้ครับอันนี้คืออะไรครับข้าวผัดอะไรครับเนี่ย
เป็นข้าวผัดข้าวซอยครับ
ข้าวผัดข้าวซอย
ครับผม
ฮะ
เรายังไงคะพี่ทำยังไงพี่นันคะ
ก็เอาข้าวซอยมาคลุกมาผัดกับน้ำเอ๊ยน้ำข้าวซอยมาผัดกับข้าวครับ
อ๋อก็จะได้เป็นข้าวผัดข้าวซอย
ใช่ครับ
แล้วส่วนเครื่อง
อืม เครื่องเคียง
เคียงอะมันก็คือเราเลือกได้เลยว่าจะใส่อะไรท็อปปิง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ดูเลยนะฮะนี่
จะไก่จะเนื้อก็ได้
ใช่ครับ
อย่างที่ป๊อปปี้จะชิมเดี๋ยวเป็นแซลมอนนะคะ
อืม <chuckles>
เป็นข้าวผัดข้าวซอยแซลมอน
อุ้ย
ครับผม
อื้อฮือ
ราดน้ำแบบนี้ใช่ไหมครับตักนะฮะค่อยๆตักนะดูนะฮะข้าวผัดเขานะ
อืม โอ้โฮแหม อืมหน้าตามีความสุขมากโอ้โฮอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้การตอบรับของลูกค้าหน่อยค่ะพี่ว่าเขาว่ายังไงบ้างพอมีข้าวผัดข้าวซอย
ใครจะอดใจไหว
อร่อยทุกอย่างครับ
นี
จริง
่
อร่อยทุกอย่างจริงๆครับ
จริงไหมคุณป๊อปปี้
อร่อยจริงครับผมตกใจนะว่าพอเป็นข้าวซอยที่เป็นข้าว
อืม
ใช้ข้าวมาทำเนี่ย มันอร่อยแล้วข้าวเขาผัดเข้าที่แล้ว
อ
พอราดืน้ำข้าวซอยอีกเข้มข้นอร่อยมากยิ่งขึ้น
ม โอ้โฮ
กินกับซีฟู้ดสุดยอด อร่อยจริงพี่นันอร่อยมากครับ
<chuckles>
ดีจังเลยอะ
ข้าวนี่เป็นข้าวของจีข้าวพะเยานี่เป็นข้าว GI นะครับ
อืม
หนึ่งเดียวนะ
เราใช้ของดีของพะเยาด้วย
ใช่ครับ
อ๋อสีบงชี้ทางผู้วิสาที่บอกว่าข้าวนี้ดี
อืม และอันนี้คือข้าวอะไรคะที่เห็นในจอตอนนี้เลยค่ะพี่
ดีที่สุดครับ อ๋อข้าวผัดกิมจิครับ
ฮะข้าวผัดกิมจิด้วย
มีข้าวผัดกิมจิไปอีก
ใช่ครับผม
แต่ก็ราดน้ำข้าวซอยเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันครับ
นี่ยังคงเป็นข้าวซอยอยู่นะแล้วก็มีคาโบนาร่าด้วยเอางี้ดีกว่าครับผมอยากไปที่ร้านละร้านอยู่ที่ไหนหรือสั่งออนไลน์ยังไงได้บ้างครับ
โอ้นี่ เนาะ เออ
ร้านอยู่ข้างๆแมคโครพะเยาครับร้านสุขแต๊ซีฟู้ดครับอยู่ถนนพหลโยธินครับผม
อืม
อืมเผื่อใครแวะไปเที่ยวจังหวัดพะเยานะคะต้องไปชิมให้ได้เลยร้านนี้โอ้โฮเด็ดจริงเนาะ
อา
นะครับผมขอบคุณพี่นันมากๆครับ
ขอบคุณค่ะพี่นัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พี่บุชยังคงอยู่ที่ฟุกุโอกะนะคะวันนี้จะพาไปชิมอาหารยาไตอุ๊ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วนะคะ วันนี้จากร้านหมูพีค่ะ ใครที่กำลังมองหาปิ่นโตไว้ใช้งานสักอันบอกเลยว่าร้านนี้น่ารักมากไม่เหมือนใครแน่นอนเนาะพี่ฝนเนาะ
อืม โอ้จริงค่ะ ใช่
ปิ่นโตสีพาสเทลค่ะ
โอ
บอกเลยว่าเอาไปนะ
๊ย
เอาใช้งานได้ตั้งหลายอย่างเอาไปทำข้าวกิน
ค่ะ
เอาไปที่ทำงานได้หรือว่าลูกๆอะค่ะที่ไปโรงเรียนอะ
อา ใช
ก็ซื้ออันประมาณนี้เนาะ
่ ใช่ค่ะ
กำลังน่ารักเลยอะคุณผู้ชม
มีให้เลือกหลายแบบขนาดหลายชั้น
เออ เริ่มต้นที่ 2 ชั้น
อืม
แล้วก็เนี่ยสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 5 ชั้นนะคะ แล้วมันก็จะมีหลากหลายไซส์ด้วยนะ มีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่แล้วมีเป็นรูปถ้วยด้วยน่ารักมากเลยอะ
อืม ใช่ เผื่อใส่แบบแกงได้อันนี้
อา
ราคาเห็นบอกว่าดีมากใช่ไหม
เริ่มต้นที่135บาทอย่างอันนี้เท่าไรลองดู
อ๋อ อันนี้150ค่ะถ้า2 ชั้นจิ๋วๆแบบนี้นะคะ
อุ๊ย เนี่ยที่ใส่ข้าวซอยอยู่ก็ถ้า 2ชั้นเท่าไรนะ
ใช่ 150 บาทอันนี้ขอโทษค่ะ
โอ้โฮ 150บาทเองอะ
นี่ใบนี้น่ารักมากดูสิคะคุณผู้ชม
จริง จะบอกว่าเก๋ไม่เหมือนใครแน่นอน เอาไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน แล้วจะบอกว่าโปรโมชันนะ
อืม
มีส่วนลด 5%ด้วยอะ จริงๆราคามันก็ดีอยู่แล้วเนาะลดไปอีกค่ะ
อืม ดี
ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าของเรานะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ โทรมาที่ 0819205860 นะคะเดี๋ยวนี้อย่าไปใช้ถุงพลาสติกอะไรแบบนี้เลย
อืม ใส่แบบนี้ดีกว่า
ใส่แบบนี้ดีกว่ารักโลกช่วยโลกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่าง
ใช้ซ้ำได้บ่อยเลย
ใช่ หรือว่าเหลือกับข้าวอะไรแบบเนี้ยที่บ้านอะก็คือใส่แล้วก็เก็บในตู้เย็นได้ทำ Prep meal สบายเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้นะคะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วแต่วันนี้
อืม
บุช
ค่ะ
จะพาไปกินอาหารยาไตที่ญี่ปุ่นโอ้โฮจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ช่วง แซ่บ from Japan กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่ที่ฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่นี่นะครับดังมากเลยเรื่องสตรีทฟู้ดนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับก็คือยาไตเขาเป็นซุ้มที่ขายอาหารนะครับตั้งแต่ปีสมัย 1,700 แล้วครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทานอะไรนะครับ ไปรอชมกัน
ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำนากาสุใกล้ห้างคาแนลซิตี้ครับ ช่วงที่ผมไปคนแน่นมากครับ
ตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลา3 ทุ่มเป็นเวลาพีคเลยครับผมต้องรอคิวนิดนึงนะครับ
ซุ้มอาหารยาไตจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึงตี 1ตี 2เลยครับผม อาหารที่เสิร์ฟส่วนใหญ่เป็นราเมน เกี๊ยวซ่า หรือไม่ก็ยากิโทริครับ ซึ่งยากิโทริเขาคือของเสียบไม้ย่างครับ ผมสั่งไก่ไป 5 ไม้เป็นชิ้นส่วนต่างๆของไก่ และผมยังสั่งอะโวคาโดอบชีสโปะด้วยเมนไทโกะด้วยครับ อาหารรสชาติอร่อยเลยครับ หอมกลิ่นเตาถ่าน แต่ที่สำคัญเนี่ยคนส่วนใหญ่มาเสพเอาบรรยากาศครับผม เพื่อแฟนรายการแซ่บพาซ่าทั้งทีผมจะหยุดแค่ร้านแรกไม่ได้ครับ ไปต่อกันที่ร้านที่ 2 ครับ ผมจะพาไปชิมฮากาตะราเมนเวอร์ชัน original กันครับ เขาจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูทงคัตสึสีขุ่นๆหน่อยครับทำมาจากกระดูกหมูที่ตุ๋นมาเป็นเวลานาน ส่วนเส้นราเมนฮากาตะเป็นเส้นราเมนเส้นตรง เส้นค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับ นิยมทานในเขตคิวชูครับผม และเขาก็นำมาเสิร์ฟแล้วครับฮากาตะราเมนชามนี้ 700 เยนครับผม รสชาติกลมกล่อมสุดๆไปเลยครับ และถ้าใครอยากทานแบบแห้งเขาก็จะนำเส้นมาผัดในกระทะแบบนี้ครับ เอาเป็นว่าใครผ่านมาฟุกุโอกะนะครับ อย่าลืมไปลองทานซุ้มอาหารยาไต บรรยากาศดีสุดๆไปเลยครับผมขอ confirm เลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนี้อิ่มอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับผม
โอ้โฮน่ากินมากๆเลยอะที่พี่บุชพาไปอะ
เขาจะรู้ไหมนะว่าเราอิจฉาสุดๆอ๋อรู้
รู้แหละ <chuckles>
<laughs> อยากไปเที่ยวบ้างเลยนะครับผมนะแต่เรามาลุ้นกันก่อนครับว่าวันนี้ผู้โชคดีคือใครครับ
คุณหทัยกรค่ะ
นี่นะฮะวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR Code นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับและขอย้ำอีกสักรอบนะครับว่าสัปดาห์หน้าเราจะทำการรีรายชื่อใหม่ทั้งหมดแล้วใครที่ยังไม่ได้ส่งให้รีบส่งมาได้เลยครับ
อืม
เอาละ ดูสิฮะว่า จะรับสายไหมนะครับเพราะว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน
ครับ
ฮัลโหล
รับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณหทัยกรโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
อ๋อแซ่บพาซ่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะพี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อ อยู่นนทบุรีค่ะ
โอ้โห
นนทบุรีนี่พี่ส่งชื่อมานานหรือยังคะเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้ว
นานแล้วอันนี้คือดูรายการมาตลอดเลย
อันนี้คุณฝนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคุณฝนโทรมาเองค่ะพี่ตัวจริงนะ <chuckles>
พอคุยตั้งนานนึกว่าใคร
เออเพราะจำเสียงได้เป็นฝนเพราะดูรายการแซ่บพาซ่าทุกวันเลย
โอ๊ย
โอ้โห
ส่งไปตั้งแต่ที่เปิดนะ
ถ้า
เปิดรายการเลย
เปิดครั้งแรกจนป่านนี้ยังไม่ได้เลย
นี่ได้แล้วเสียงผู้ชายนี่ใครครับเสียงผู้ชายนี่ใครครับ
เออรู้สึกคุณป๊อปปี้
โอ้โห รู้จริง
ใช่ไหมป๊อปปี้ใช่ไหม
โอ้โหใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับพี่ไทยกรแหมน่ารักมาก
เออเพราะจำเสียงได้
พี่ขาชอบช่วงไหนของรายการเรามากที่สุดคะ
ช่วงไหนเหรอ
ครับ
เออถ้าช่วงไหนที่มากที่สุดคือลุ้นจับฉลาก
โอ้อะ
<laughs>
แหมตอบ
เออช่วงไหนที่ชอบมากที่สุดลุ้นฉลากนอกนั้น
ขวัญใจมหาชน
ตรง
ที่รายการเสนออาหารต่างๆรายการท่องเที่ยวนะจังหวัดนั้นก็ชอบ
โอ้โห
โอ๊ยเป็นแฟนรายการตัวจริงแบบนี้วันนี้โทรหาแล้วแจกเลยค่ะวันนี้รับไปเลยหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
ของจริง โอ้โห
ม
ค่ะแล้วตอนนี้จะรับที่ไหนยังไงอะคะ
พี่ขาเดี๋ยวเราส่งไปให้ถึงบ้านเลยเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
เลยเนี่ย
สวัสดีค่
ับสวัสดีครับ
แฟนรายการดูทุกวันแต่ไม่เคยได้ยกเว้นไปหาหมอนะคะ
ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณ
แต่ก็
ได้แล้ววันนี้
นะคะ
พยายาม
ขอบคุณนะครับ
มาดูอีกว่ามีอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับจบรายการอย่าลืมติดตามนะครับรายการข่าวสามสีครับละครค่ำฮะรากแก้วตอนที่7แล้วนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า